อ่ะสวัสดีครับ ก็มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นสมาชิกที่ติดตามช่องทาง YouTube และช่องทางแฟนเพจ Facebook ส่งรูปภาพมาช่องทาง ไลน์ นะนะ <laughs> ส่งเลขบัญชีมาแล้วนะครับ ส่งเลขบัญชีมาแล้ว แต่ผมยังไม่โอนสตางค์ให้นะครับนะ ผมยังไม่โอนสตางค์ให้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ นี่ส่งรูปภาพมาทาง ไลน์ นะครับ นี่นี่ใน ไลน์ ผมอีกเครื่องหนึ่ง ก็เป็นรุ่นสุขใจนะครับ สุขใจ ก็ยังไม่รู้บล็อกอะไร แต่ไม่ใช่บล็อกอ่าบอลกับหลอจุดใหญ่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นหางวงเดือนบล็อกทองคำหลอจุดเล็กปากขีดอาจจะดูกันนะครับนะก็ยังอ่ายังไม่ได้โอนเงินให้นะครับ ให้ส่งพัสดุมาหาผมก่อนนะครับนะก็จะจบไลฟ์แล้วก็จะโอนเงินให้ตามที่ตกลงกันนี่นะครับพอดีใกล้เปิดเทอมต้องการใช้เงินก็ยินดีรับเช่านะครับ ขอให้ราคาไปตัดต่อได้นะครับ ผมก็ยินดีรับเช่าตามสภาพตามราคาที่เช่าหากันณเวลานั้นๆนะ อันนี้ก็ส่งเลขบัญชีมาแล้ว เลขบัญชีอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมาเปิดกล่องพัสดุรับชมไปพร้อมๆกันนะครับท่านนี้ก็เคยส่งรูปมาสอบถามหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ยังยังอาจจะยังเช็คเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ปล่อย แต่ครั้งนี้ต้องการใช้ปัจจัย ก็เลยส่งมาปล่อยนะครับก็เดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกัน ที่เราเห็นในรูปก็จะเป็นรุ่นสุขใจนะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ จัดสร้างในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดไร่แตงทอง เป็นรุ่นยอดนิยมตลอดกาลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หลิวปันโกนะครับ จากรูปเบื้องต้นที่รับชมกันเมื่อสักครู่ก็จากรูปดูดูแท้นะ แต่สุดท้ายก็ต้องดูเหรียญจริงนะครับ ก็ยังไม่เคยเช่าหากัน ก็โอเคก็ติดตามเครดิตมาจากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook แล้วก็อาจจะไปเจอคลิปที่สมาชิกหลายท่านส่งรูปมาช่องทาง ไลน์ นะครับนะผมจะไม่โอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าแท้ไหมโอเคไหมก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะโอนเงินให้ตามที่ตกลงกันไว้นะครับเรื่องราคาก็คุยจบไปแล้วนะครับนี่ดูเหลี่ยมนิดนึงนะต้องติดห่างๆบางๆนิดนึงครับเดี๋ยวจะไปโดนตัวโลหะเอาที่เหลือก็ใช้วิธีการฉีกเอา ท่านใดต้องการปล่อยบูชาวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ ลงส่งรูปภาพมาช่องทางไลน์ได้นะ ไอ ดี ไลน์ก็คีตภัทรเก้าสิบเก้านะครับ ได้เช่าได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ลองส่งมาดูแล้วกันเผื่อได้ แบ่งปันกันนะครับ ตรงนี้ก็ราคาก็ตามสภาวะเศรษฐกิจปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ราคาก็ลงมานะครับ ทุกเกจินะ ไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่หลิวนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมด้วย คนก็ต้องใช้ใช้เงินเยอะก็พระออกมาปล่อยกันมากขึ้น อ่ะเดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ส่งเลขบัญชีมาแล้ว แต่ แต่ยังไม่ได้เปิดกล่องพัสดุเลยนะครับ เพราะเพิ่งมาถึงช่วงเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะครับ นี่ก็ช่วง จะบ่ายโมงแล้ว ก็เลยมีเวลามาเปิดพอดีผมขัดสีรถอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่ดูโค้ดเลยนะครับ ดูโค้ดเลยนี่โค้ดแท้นะครับ โค้ดแท้พระต้องแท้นะครับ นี่ นี่เป็นโค้ดซิ่วนะครับ เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วหกลกซิ่วซิ่วก็แปลว่าอายุยืน บอกอะไรเอ่ยจุดเล็กเปล่า อ่า มีจุดเล็กๆ แต่ว่าต้องมีเส้นขนแมวตรงนี้ด้วย ถ้าจุดเล็กๆ เดี๋ยวพลิกนิดนึง ถ้าเป็นรอยจุดเล็กนะครับ นอกจากเม็ดกลมๆ จะต้องมีเส้นขนแมวบริเวณตรงนี้ด้วย ประมาณแถวๆนี้นะครับ แต่ผมจะส่อง ไม่รู้จะเห็นปะนะ ไม่รู้จะใช่รอยจุดเล็กหรือเปล่า อ่า เนี่ยมันจะมีเส้นใต้หางอุนะครับ นี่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 เส้นเนี่ย ก็เป็นจุดเล็กนะ จุดเล็กเนี่ย เห็นจุดตรงอักขระยันของตัวละไหม ตรงหัวคล้ายๆรอเรือเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็มีเส้นตรงนี้ นี่นี่เส้นคมๆ ผมอาจจะชี้ให้รับชมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมถือกล้องข้างหนึ่งถือ อ่าพระข้างหนึ่งนี่ เป็นจุดเล็กจริงๆนะครับ นี่เป็นรอยจุดเล็ก ที่เหลือเราก็ดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับนะครับ <coughs> คลิปอาจจะใช้เวลายาวนานหน่อย เพราะว่าผม ไม่ได้ตัดต่อนะครับ สดๆเลย ตั้งแต่เริ่มต้นอัด จนจบ ไลฟ์จบคลิปนะครับ ไม่ได้ตัดต่อเสียง หรือตัด ช่วงที่สำคัญนะครับ อะไรสำคัญไม่สำคัญ รวมมาหมดนะครับ เลยกินเวลานานนิดหนึ่งนี่ ที่ผมส่องคือผมดูรายละเอียดของพระนะครับ ว่ามี แตกมีบิน มีลานมีกระเทาะหรือเปล่านะครับ ด้านหน้าก็สมบูรณ์นะอ่าดูตามขอบตามบริเวณพื้นเหรียญไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอ่ะมาชมบริเวณด้านหลังไปพร้อมๆกันนะหูเหรียญก็จะปิ้นแบบน่ารักน่ารักเห็นไหม นอกจากดูความแท้แล้วเราก็ต้องดูบริเวณ พื้นเหรียญทั้งหมดนะครับ เพราะถ้ามีอ่าผมเคยเจอกรณีที่แบบว่าหาง หางหางแบบขาดเลยนะครับแหว่งอ่ะ แล้วก็พระลานครับแต่เราไม่ละเอียดนะครับ เราก็เช่าผิดราคานะครับเช่านานในราคาสภาพสวยเพราะผิวก็สวย แต่ปรากฏว่าพระมีตำหนิเจ้าของไม่ได้แจ้งจ่ายตังค์ไปแล้ว ก็คือจบนะครับเพราะผมไม่ได้เช่าพ่อค้าด้วยกันเช่าจาก ลูกค้านะครับซึ่งมันเป็นความผิดพลาดของเราพอจ่ายตังค์แล้วจบนะครับต้องรับความเสี่ยงเอง คือเช่าผิดราคาขาดทุนเอาง่ายๆนะ ขาดเยอะเลยขาดเป็นหลักพันนะครับตอนนั้นจำได้อยู่ เราก็ต้องละเอียดขึ้น อ่าโอเคพระไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมโอนเงินให้ตามที่ตกลงกันไว้เจ้าของก็ส่งเลขบัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดอยากจะปล่อย บูชาหรือเช่าบูชาวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวก็นี่ ช่องทาง ไอ ดี ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนี่คีตภัทรเก้าสิบเก้า นี่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนรายการนี้อ่าท่านใดสนใจผมปล่อยบูชานะครับเปิดบูชาที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ พร้อมจะส่งนะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ พร้อมจะส่งรับการพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนะ นี่ตามนี้นะโอเค สุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ